พระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุและโฟมเบญจมาศจัดพิธีวิวาห์สุดโรแมนติก งานวิวาห์ของพระเอกหนุ่มชื่อดังเจมส์จิรายุและแฟนสาวโฟมเบญจมาศได้จัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัวท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติกหลังจากที่ทั้งคู่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆด้วยการประกาศมั่นหมายไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานที่ปล่อยออกมาเมื่อต้นเดือนธันวาคมทำให้แฟนๆต่างพากันอิจฉาความรักของทั้งคู่งานแต่งงานในวันนี้ สิบเก้า ธันวาคมจึงเป็นอีกหนึ่งวันที่แฟนๆต่างเฝ้ารอคอยพิธีวิวาห์จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่หรูหราเน้นความอบอุ่นเป็นหลักมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมแสดงความยินดี มีบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มแสดงให้เห็นถึงความรักที่มั่นคงและแน่นแฟ้นของทั้งคู่ตลอดระยะเวลาที่คบหาดูใจกันมากกว่าสิบปีความสัมพันธ์ของเจมส์และโฟมเป็นที่จับตามองของสื่อและแฟนคลับเสมอมาความรักของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนและวันนี้ก็ได้กลายเป็นวันสำคัญที่มอบความสุขให้กับทั้งคู่และครอบครัวถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่แสนหวานและเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักที่สวยงามในวงการบันเทิง หัวข้อประเด็นที่หนึ่งความรักสิบปีกว่าของเจมส์จิรายุและโฟม เบญจมาศ เจมส์จิรายุและโฟมเบญจมาศใช้เวลาร่วมกันมากกว่าสิบปีก่อนจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูเป็นส่วนตัวแต่ความหวานและความรักที่พวกเขามีให้กันนั้นชัดเจนภาพพรีเวดดิ้งที่ปล่อยออกมาก็เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีความรักที่ยาวนานเช่นนี้ทำให้หลายคนต่างอิจฉาและชื่นชมพวกเขาผ่านอุปสรรคและเรื่องราวต่างๆร่วมกันมาสร้างความไว้ใจและความเข้าใจซึ่งกันและกันจนวันนี้ได้มาถึงจุดหมายปลายทางที่สำคัญที่สุดหลายคนมองว่าความรักของทั้งคู่เป็นเหมือนนิยายรักที่แม้จะไม่ได้หวือหวาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคู่รักต่างใฝ่ฝันความรักของพวกเขาจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่และเป็นตัวอย่างของความรักที่มั่นคงและยั่งยืนเป็นความรักที่ไม่ต้องการการประโคมข่าวแต่ความจริงใจคือสิ่งที่สะท้อนออกมา หัวข้อประเด็นที่สองงานแต่งงานเรียบหรูแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น งานแต่งงานของเจมส์จิรายุและโฟมเบญจมาศจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่หรูหราเน้นความอบอุ่นเป็นหลักมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่ได้รับเชิญบรรยากาศเป็นกันเองเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มแสดงให้เห็นถึงความรักที่แน่นแฟ้นของทั้งคู่และความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและเพื่อนๆการเลือกจัดงานแบบเรียบง่ายสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของทั้งคู่ที่ไม่ต้องการความหรูหราฟู่ฟ้าแต่เน้นความรู้สึกและความทรงจำที่ดีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่านี่อาจเป็นการแสดงออกถึงความไม่ต้องการความสนใจจากสื่อมากเกิน นอไปต้องการให้วันนี้เป็นวันของทั้งคู่และคนใกล้ชิดเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่สงบและมีความสุขซึ่งตรงกับบุคลิกของทั้งเจมส์และโฟมที่เป็นคนเรียบง่ายและไม่ชอบความวุ่นวาย ประเด็นอื่นๆเส้นทางรักของทั้งคู่เริ่มต้นอย่างไรมีอุปสรรคอะไรบ้างความรักของทั้งคู่เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนได้อย่างไรมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มเชื่อว่าความรักที่ราบรื่นเช่นนี้อาจเป็นเพราะการวางแผนที่ดีการบริหารจัดการความสัมพันธ์อย่างชาญฉลาดและการเคารพซึ่งกันและกันทำให้พวกเขามีความสุขและมั่นคงในความรัก อนาคตของทั้งคู่ หลังจากแต่งงานแล้วทั้งคู่มีแผนจะทำอะไรบ้าง จะมีทายาทเมื่อไหร่มุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มคาดการณ์ว่าทั้งคู่คงจะใช้ชีวิตอย่างสงบเน้นครอบครัวและอาจจะยังคงทำงานในวงการบันเทิงต่อไปแต่จะเลือกงานที่เหมาะสมกับเวลาและไลฟ์สไตล์ของครอบครัว สรุป งานแต่งงานของเจมส์จิรายุและโฟมเบญจมาศเป็นงานที่เรียบง่ายอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนของทั้งคู่และเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนความรักของทั้งคู่เป็นเหมือนนิยายรักที่แม้จะไม่หวือหวาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจความอบอุ่นและความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งนับเป็นเรื่องราวความรักที่สวยงามในวงการบันเทิง